สถานที่ท่องเที่ยวจุดแรกของวันที่ สิบแปด กรกฎาคมหลังจากเรา เอ่อ วิ่งได้หนึ่งวันนะคะ เราจะมา ไหว้พระกันค่ะ จุดแรกคือใกล้ที่พักที่สุด เราพักพักที่กลางเมืองวิลล่าใช่ไหมคะ ก็ออกมาไม่ถึงกิโลนะคะ อ่า ออกมาแยกไฟแดงเสร็จก็เลี้ยวขวามาถึงวัดสังกัดเลย ประเด็นตอนนี้คือ <laughs> ประเด็นตอนนี้คือ ที่กำลัง <laughs> จะแพนกล้องให้ดูนะคะ บันไดกี่ขั้นไม่รู้ บันไดพญานาคกี่ขั้นไม่รู้ตอนนี้ โอ้ คาราวานรถอะไรก็ไม่รู้สีดำๆ อย่างกับว่าเป็นรถบอดี้การ์ด อ๋อ เขาน่าจะมาทำบุญ อ๋อ รถตำรวจแน่เลย เราจะไปกันไหม
ใหญ่
ที่สำคัญมันมีทางรถขึ้นไหม <laughs> ไปถามสิ
อยากสี่สองกิโลวัดไต
จะยืดเหยียดเหรอ
ดันเนิน ดันเนิน
บันได พญานาคสามเสียน เราก็ชักหวั่นไหวนะคะ ก็เลยให้คุณพีเดินกลับไปตรงนู้น ไปถามพ่อค้า ขายน้ำที่อยู่หน้าวัด <laughs> ว่ามันมีถนนขับรถขึ้นไปข้างบนได้หรือเปล่า เออ เป็นวัดที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ กว้างขวางมาก อ๋อ มาดูสิคะ โอ้โห แล้วก็มีถนนพาดผ่านวัด แล้วก็มีตามที่เห็น อาจจะไม่แลกนะคะ <laughs> ว่าไง เออ
ก็ออกไปก็ไปขึ้นทางสนามกีฬา
อ่า
ต้องไปสนามกีฬากลาง
ใช่
สนามกีฬากลาง
ได้ใกล้
แล้วก็สองกิโล ทีนี้ก็บอกว่าจะมีตรงสนามกีฬากลางก็จะบอกมีทางขึ้นวัด
ๆ อืม
อยู่แล้วก็ไปทางนั้นทางรถ
อืม เออ พอดูแล้วนั้น ขอแค่มาถ่ายรูปก็พอ วัดคู่เมืองใช่ไหม วัดหลวง
นั่นเป็นความที่นะครับที่คุณ
อ่า ไปไหว้พระก่อน
ที่
ค่ะ เราก็จะไปไหว้พระก่อนนะคะเพื่อนๆ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุทัยธานีนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ วิหารพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดินทางก็จะมา ไหว้กราบสักการะพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุทัยธานีก่อน ก็มาแวะบูชา เตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะคะ จะไปบูชา แล้วก็เดี๋ยวนี้ร่วมทำบุญดอกไม้ธูปเทียนก็ง่ายๆ มีการสแกนด้วยนะคะ วัดพัฒนา สุดยอดเลยอัปเดตตามสถานการณ์นะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ค่อนข้างที่จะร้อนเพราะพื้นรู้สึกตอนนี้ความเป็นธรรมชาติของต้นไม้ใบหญ้าหายไปเนาะเพราะเป็นพื้นปูนซีเมนต์หมด โอ้ ร้อนสุดๆ
อันนี้ก็ขวา
<laughs> โอ้ยคืออะไรเนี่ย คืออะไรครับ
นอนได้
ผมเป็นเจ้าที่เหรอฮะนายทวารเหรอ ฮะนายทวารเหรอครับ ไหน ดูสิ คงจะเย็นใช่ไหมล่ะขนาดน้องก็ยังฉลาดเลยหาที่เย็นอยู่อ่ะเนาะถึงที่เราคุณเอ็มบอกไงว่าพอก่อสร้างด้วยวัตถุ พื้นปูนเนี่ยมันก็จะมีแต่ความร้อนทั้งนั้นเลยร้อนมากเลยค่ะเราก็เลยขออนุญาต ขึ้นไปไหว้พระกันก่อน โอ้ โอเค
โอเค
นี่เป็นพระหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวให้เขาเสร็จ การกันก่อนก็ได้จากที่เรา กราบนมัสการนะคะ หลวงพ่อพุทธมงคล เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ จะให้ทุกท่านได้มาชมกันตรงนี้ ว่า ตรงประตูของ ตรงเป๊ะเลยประตูของวิหาร ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือทางบันไดนาคที่ขึ้นไปสู่ยอดเขานะคะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถไม่กล้าที่จะเสี่ยง จะเดินขึ้นไปเพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะวันนี้ตอนนี้มันสิบเอ็ดโมงแล้วอะค่ะนะมันร้อนมากเพราะว่า น่าจะเป็นลมแน่เลย <laughs> เลยให้คุณพีไปถามพ่อค้าที่ขายของอยู่ในวัดว่ามีที่สามารถที่จะขับรถขึ้นไปได้ไหมเขาบอกว่ามีทางขึ้นที่แถวแถวสนามกีฬากลางนะคะเดี๋ยวเราจะไป ขับรถขึ้นไปดีกว่านะคะทุกคน
ต้องไปถามได้แล้ว
เราจะขับรถขึ้นไปค่ะเราไม่ไหวแล้วเราไม่กล้าเสี่ยง เราไม่กล้าเสี่ยงอากาศร้อนมากนะคะร้อนจริงๆนะคะจะเดินทางไป ไป หาทางขับรถขึ้นภูเขา <laughs> ซึ่ง จะใช้เวลาอยู่ประมาณสี่นาทีนะคะจะต้องไปที่สนามกีฬากลางเราก็จะเลี้ยวออกไปแล้วก็ผ่านทางหน้าโรงพยาบาลอีกเช่นเคยนะคะ เป็นทางขึ้นทางโน้นแล้วก็เหมือนกับว่าตีคู่เรียบขึ้นมา เพราะ เออก็คือไป เดี๋ยวไปก่อนแล้วก็ตีวกแล้วก็กลับขึ้นมา อีกนิดเดียวเบาๆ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 มีทางแยกทางร่วมตรงนี้ ไปอีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง มันจะต้องทางขึ้น
อื นี่ไงขึ้นเขา
ขึ้นเขาสะแกกรัง อ๋อ วัดสังกัดนี่เขาเรียกว่า
ไหนว่าลงไหนอ๋อโน่นโน่น
อ่า โปรดทราบนะคะ ผู้ชายคนนี้เห็นป้ายนี่ก็จะเลี้ยวทันทีนะคะ เขาจะไม่มีการเตือนล่วงหน้า สิบ เมตร ห้าสิบ เมตรนะคะ หมายถึงว่าเห็นป้ายคือเลี้ยวเลย น่าจะเป็นเสาไฟฟ้าถังขยะอะไรก็ไม่ทราบนะ ก็จะเลี้ยวทันที
ป้ายชี้เลยต้องเลี้ยวตรงนั้นทันทีครับ
อ่า นี่ไงนะคะทุกคน ทางวัดขึ้น
นี่
นี่คือสนามกีฬา อ่า นี่คือ
ทีมฟุตบอลครับ
นี่คือสนามกีฬานะคะ สนามกีฬา แล้วก็มีเสื้อ มีช็อปของทีมฟุตบอลของอุทัยธานีด้วย อ่า
นี่เรากำลังขึ้นเขาสแกกรัง
อือฮะ เราก็จะไปกันอีก สองจุดเก้า กิโลเมตร เขาเรียกว่าภูเขาสะแกกรัง ยินดีต้อนรับสู่เขาสะแกกรัง โอเค อ่า คือเป็นทาง เป็นถนนที่เลียบตามเชิงเขาไปนะคะ ตามแนวของเขาสะแกกรัง เท่าที่สังเกตนะ ก็คือเลียบ อ่า ตี ตีเหมือนกับเป็นยูเทิร์นกลับของเส้นหลัก สามสามสาม เมื่อกี้ แต่ว่า เป็นทางคู่กัน เป็นคู่ขนานกันไป แต่ตอนนี้เรา เราอาจจะไม่รู้ตัว เหมือนกับว่าถนนเรียบ แต่จริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเรามองนะคะ มองไปข้างล่างเนี่ย ตัวเมืองจะ จะเห็นตัวเมืองอยู่ข้างล่างแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เห็นตัวเมืองอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขับรถก็เลยไต่ขึ้นเขามาแบบไม่รู้ตัว โอเคเลย พรืด อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาก็คือเลี้ยวหาที่จอด หาที่จอด แวบ โอ้โห
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ไม่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วหาที่จอดตรงไหนมีที่จอดหาที่ร่มๆหน่อย
จอดตรงนี้แหละนะ
นี่ฝั่งทางโน้นในใต้ต้นไม้วนไปยูเทิร์นวนไป ขนมสังขยาเรามีปัญหาเดี๋ยว เราแช่ลังโฟมแล้วนะคะทุกคน เราแช่ลังโฟมแล้วล่ะ แวบก็มีของขาย นิดหน่อยขนม อืม โอเค ได้ที่จอดตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เราก็ มาถึงแล้วนะคะทุกคน ทางขึ้นทางไหนคะทางนี้เหรอคะ ขึ้นทางนี้เหรอคะ โอเค เป็นจุดชมวิว มีขายของ มีปลาแม่น้ำ อ๋อ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ตอนนี้มาแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี
ที่ที่ปากทางแข้ง
เขาสแกกัง you are here เราอยู่กันตรงนี้ของแผนที่ไหนดูซื้อชี้ที่พ่อ อ่า นี่นะคะ <laughs> สุดยอดเลย มีความสุขจังเลยพ่อค้า เขาขึ้นทางไหนอะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ย แล้วก็ผ่านร้านค้า
<laughs> ก็มีของขาย
ยังไม่เปิด
มีสมุนไพร
กระชายดองน้ำผึ้งอร่อยนะคะ
กระชายดำ
กระชายดองน้ำผึ้งอร่อยค่ะ
หอมกรุ่นเลย
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหั่นกันอยู่นะพี่
อือหือ
ลองชิมได้นะ
เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดู อ๋อ มีสมอด้วยใช่ไหม
ค่ะสมอชะเอมค่ะ
พี่สมอก็ชอบ ได้ได้ได้ มีวัตถุมงคล มี ผัก มีมะนาว มีส้ม อืม ไปจ้าไป มาวันธรรมดา
นี่เสามังกรเสามังกร
อารมณ์ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ เสามังกร
ลงจักรยานนะ
ปึ๊บ นี่คือเสามังกรนะคะทุกคน เสามังกร วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม เอ๊ะ เอาจักรยานขึ้นมาปั่นได้นะคะ พาจักรยานขึ้นมาปั่นรอบวิหารห้องนิทรรศการ เมืองอุทัยธานี ของวัดสังกัด เป็นห้องนิทรรศการเมืองอุทัยธานีของห้องสังกัดรัตนคีรี นะคะ รัตนะคือแก้วสะ แก้ว คีรีเขาแก้ว ส่วนใหญ่เป็นอ๋อพิพิธภัณฑ์ของพระพุทธรูปต่างๆ พระ
คนผู้
นี่ไงคะพระสุธรรมยานเห็น
สิ่งมงคล
หลวงพ่อฤาษีลิงดำพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่ข้างใน
จังหวัด โอ้นี่นี่นี่ นี่มันได้ทั้งของเขาสี่ร้อยสี่สิบเก้าขั้น
ตรงนี้
นี่เมืองนี่มีใครต้องใส่อยู่นี้ มีเมืองต้องอยู่ตรงนี้
อืม โอ้โห นี่คือเมืองอุทัย เมืองเล็กๆ สงบสะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์คล้ายๆเมืองสตูลเลย เงียบๆ มี เป็นบูชาพระนะคะ ก็จะมีรูปปั้น จำลองของพระเถระ ของพระเถระ ผู้ที่เป็นที่เคารพสักการะ ของพุทธศาสนิกชน ดูหน้าตาท่านยิ้มแย้ม โอเคเลย ดูเมืองอุทัยจ้าทุกคน เมืองอุทัย อ่า อากาศร้อนมาก ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ร้อนสุดๆ เอาละ นี่ก็คือ สวยงามนะคะ ชืด อืม ก็เป็นมากราบสักการะพระ อุ๊บโอ้ยหลวงปู่มีโชติปาโล คือ คือร้อนมากอ่ะ คือร้อนอ่ะ <laughs> ร้อนมากอ่ะ ขนาด ขนาดกล้องนี่มันยังอุทธรณ์เลยว่าร้อนมากอ่ะ นะ โอ้ย สวย สวยหลายสิ่ง อืม ถ่ายจากด้านหลังของพระบ้าง เรามาถึงยอดเขา <laughs> เรามาถึงยอดเขาแล้ว นี่คือจุดที่เราไม่กล้าเสี่ยง ที่จะปีนบันได สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นนะคะ บันไดนาค สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นนะคะ เพื่อนๆ ถ้าจะต้องขึ้นมาตอนนี้น่าจะไม่รอด เพราะตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะ อ่า อากาศร้อนมาก อุณหภูมิน่าจะเกือบสี่สิบอ่ะ อืม พอมาถึงข้างบนก็ มีความร่มเย็นของต้นไม้นะคะ เป็นต้นอะไรไม่รู้ เป็นซุ้มลานที่นั่งตรงนี้ จากบันไดขึ้นมาปรื๊ดตรงนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็มีต้นมันเหมือนจะเป็นต้นแก้วไหม เป็น อ่า เป็นเม็ดสีแดงๆอ่ะ ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ เป็นต้นไม้ใหญ่สองต้นด้านหน้าที่ อ่า สร้างความร่มเย็น <laughs> ให้กับวัดนะคะ เพราะนอกนั้นถ้ามองโดยทั่วไปแล้ว ก็จะประมาณว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างของ อ่า ถาวรวัตถุ แล้วก็ อ่า มงคลวัตถุนะคะ เป็นรูปหล่อของพระเกจิอาจารย์ อ่า รูปต่างๆนะคะ ทั้งด้านซ้าย ทั้งด้านขวา นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น วิหารที่เป็นพิพิธภัณฑ์ ขององค์พ่อฤาษีลิงดำ เดี๋ยวเราก็จะ เข้าไปกราบนมัสการท่านอีกรอบหนึ่งนะ ยังไม่ได้เข้าไป ตอนนี้ก็คือพอเข้ามาก็มาชมเมือง นะคะ พอเข้ามาก็มาชมเมือง อุทัยธานี เมืองอุทัยธานีเห็นแม่น้ำสแกกรังอยู่ไกลๆไหวๆ เมื่อกี้ที่เราถ่ายรูปมา มันก็จะเป็นด้านหลัง มันก็จะเป็นด้านหลังนะ ทีนี้เราก็เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อน คือร้อนนะคะ คือร้อนนะคะทุกคน หาที่ร่มเงาใต้ต้นไม้ใหญ่ เห็นความสำคัญของต้นไม้เลยอะนะ ต้นไม้นี่คือชีวิตจริงๆนะทุกคน ร้อนร้อนร้อน ไหว้พระกันเสร็จแล้ว จะไปต่อที่พิพิธภัณฑ์ นะคะ พิพิธภัณฑ์ ดูซิว่าพิพิธภัณฑ์ในวัดจะเป็นอย่างไร ศาลารัชมังคลาภิเษกนะคะ ทุกคนตรงนี้ โอเค ศาลารัชมังคลาภิเษก นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ เป็นเรื่องบอกเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ เมืองอุทัยธานีนะคะ ว่าเป็นยุค สามารถบอกว่าเป็นยุคตั้งแต่มียุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ค้นพบ โบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆนะคะ โบราณก่อนประวัติศาสตร์เยอะแยะเลยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็มีชุมชนทวารทวารวดีนะ แล้วก็ เป็นภาพของ ด้านนี้อู่ข้าวอู่น้ำบ้านสแกกัง เดี๋ยวจะเวียนขวานะคะ แล้วก็ มีตำนานเมืองอุทัยธานี นะ ก็บอกเล่ามาว่าเป็นยังไงตั้งแต่น่าจะอยู่ตั้งแต่สมัยอยุธยา มีภาพเล่าเรื่องเมืองอุทัยนะคะ พื้นที่ของเมืองอุทัย เป็นภาพประวัติศาสตร์ ภาพวาดสีน้ำมัน แม่น้ำสแกกรัง ภาพของบรรยากาศของการทำบุญตักบาตรเทโว นะคะ แล้วก็แผนที่ใหญ่บอกถึง เมืองอุทัยนะคะ คำขวัญของเมืองอุทัยก็คือ อุทัยธานี เมืองพระชนกจักรี ปลาแรดรสดี ประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำ สแกกรัง ตลาดนัดดังโคกระบือ นะ ก็มีแหล่งท่องเที่ยว ที่น่าสนใจคือห้วยขาแข้งแก่นมะกรูดต้นไม้ยักษ์วัดถ้ำเขาวงแหล่งทอผ้าพื้นเมืองบ้านผาทั่งวัดผาทั่งวัดอุโปสถารามวัดท่าซุงนะวัดท่าซุงวัดสังกัดรัตนคีรีตรงนี้บึงพระชนกนะที่เราไปวิ่งเมื่อวานตลาดเช้าเทศบาลเราก็ไปแล้วทั้งเช้าทั้งเย็นตรงจุดนี้ตอกโรงยาเราก็ไปมาแล้วหุบป่าตาดเรายังไม่ไปนะคะ ถ้ามาทางทิศใต้เป็นสุพรรณเมืองกาญเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนครสวรรค์เพราะเราจะขึ้นเมืองเหนือต่อนะคะนี่ก็คือเป็นแผนที่แหล่งท่องเที่ยวของอุทัยธานี เดี๋ยวให้ดูอีกทางฝั่งทางด้านขวาทางนี้ก็จะเป็นภาพ บุคคลสำคัญนะคะ อของ จังหวัดอุทัยธานีนะคะภาพด้านหลังตรงนี้เนาะก็มีเจ้าใหญ่นายโตขุนผู้ปกครองเมืองทั้งหลายเนาะแล้วก็มีพระสมเด็จพระวรรณรัตน์ด้วยนะคะ โอเคและที่สำคัญก็คือที่นี่เป็นเมืองของพระชนกจักรีเพราะฉะนั้นก็จะมี แผนผังของลำดับพระราชสกุลวงศ์ของสมเด็จพระชนกาธิบดีนะคะ ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาถึงพญาโกษาธิบดีปานกับราชวงศ์จักรีด้วยว่ามีสายสืบเชื้อสายอะไรยังไง และนี่คือจุดสำคัญ ก็คือที่เมืองของพระชนกจักรีง่ายสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกนะคะรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองแล้วมาถึงตอนนี้ พระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆท่านก็เสด็จมา เมืองอุทัยอยู่เนืองๆตั้งแต่รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าที่มีภาพนะคะ สมเด็จพระ ราชินีนาถในใน ในหลวงรเก้านะคะสมเด็จพระเทพนะคะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ ก็มีบ้านพักอยู่ตรงนี้ด้วยท่านก็เสด็จตลาดเช้าอะไรเหมือนที่เราไปเดินกันมาเลย สมเด็จพระน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์นะคะท่านก็เสด็จมาเพราะอสวอยู่เนืองๆประมาณนี้ โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวัดสังกัดรัตนคีรีที่ โอ้สังกัดต้องสอเสือ เป็นอดีตเจ้าอาวาสนะคะทั้งสี่ท่าน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นข้างในบง ด้านในก็จะเป็นภาพอดีตวัดสังกัดรัตนคีรีนะคะเก่าแก่ที่ยังไม่ได้รับการบูรณะนะคะปฏิสังขรณ์แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็น แบบจำลองเมืองอุทัยธานีนะคะทุกคนก็เป็นเมืองที่ตั้งในเหมือนกับแนวยาวเนาะ โดยมีวัดโดยมีตรงนี้เทือกเขาแนวของเขาสัง สัง เทือกเขาสแกกังเออเนี่ยค่ะที่เราขึ้นมาตรงนี้ก็ขับรถมาทางด้านขวาของสนามกีฬาเราเข้าตรงสนามกีฬาแล้วก็ตีขึ้นแล้วก็ไปเลียบ ถนนบนเชิงเขาตรงนู้นปื๊ดเพื่อจะมาจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะด้านหลังสนามกีฬาขับปีนเขาไปทางนู้นทางนู้นปุ๊บ แต่ว่าเราไม่ขึ้นบันไดด้านหน้านะคะเราไม่รอดนะคะทุกคน โอเคนะอันนี้ก็คือภาพคร่าวๆของอ่า ของอุทัยธานีนะคะของอุทัยธานีแล้วก็ ด้าน ด้านอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ รูปหล่อรูปปั้นของพระพุทธรูปต่างๆ ทั้งองค์ใหญ่ทั้งองค์เล็กนะคะ นะคะ พระเกจิอาจารย์ ต่างๆนะคะ สมเด็จพระพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลึงดำอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีอยู่ด้านใน นะคะ ก็เข้ามาในนี้รู้สึกสงบ ร่มเย็น <laughs> นะคะ ก็ ขอกราบนมัสการท่านพระครูอุทัยธรรมโกศลนะคะ ท่านพระครูวิหารกิจจานุการ แล้วก็ท่านพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลึงดำนั่นเองค่ะ ก็ได้กราบนมัสการ นะคะ รูปหล่อรูป หล่อรูปปั้นของหลวงพ่อฤาษีลึงดำ มีพระราชอุทัย กวีนะคะ หลวงพ่อพุธนั่นเอง มีรูปปั้นรูปหล่อของหลวงปู่ทวดค่ะ แล้วก็หลวงปู่ สุดนะ สงสัยท่านนั่งประชุมสงฆ์กัน <laughs> เกจิอาจารย์ทั้งหกรูปท่านนั่งประชุมสงฆ์กันนะคะ ก็โอเคเนาะ สบายใจแล้วมาเมืองอุทัย แม้จะไปยังไม่ครบ ยังคงต้องมาอีกนะคะ ยังคงต้องมาอีก เพราะว่ายังไปเที่ยวไม่ครบ แค่ที่เดียวตรงนี้ก็ไปต่อไม่ค่อยจะไหวแล้ว อากาศร้อนมาก เอาเนี่ยมุมสามร้อยหกสิบองศาอีกฟากหนึ่ง ฟากทางนี้ด้านหลังนะคะ ทางด้านหลังที่ยังไม่ใช่ชุมชนเมือง ก็ยัง นะเป็น เลือกสวนไร่นาทำนาปลูกข้าวอยู่นะคะ นี่ส่วนด้านหน้าเมืองก็จะอยู่ทางนู้นเนาะ แล้วก็สามารถที่จะ โหลด How to Play โหลดแอปพลิเคชันนะคะ สแกนไปที่รูปภาพเพื่อชมคลิปนะเพราะฉะนั้นรูปถ่ายรูปที่ถ่ายไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะ แต่ละรูปเห็นไหมสังเกตก็จะมีรูป มี คิว อาร์ code นะคะ สามารถที่จะสแกนแล้วก็ดูรายละเอียดไปอ่านเอานะคะ สุดยอดเลย ทันสมัยมากนะคะ เดี๋ยวนี้การท่องเที่ยวหรือว่า สถานที่ ท่องเที่ยวโบราณสถานอะไรต่างๆ ศาสนสถานต่างๆ อัปเดตหมดแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องตามให้ทันนะคะ เราต้องตามให้ทันนะคะ จากพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้นะคะเพื่อนๆก็ผ่านมาด้านหลังอีก ก็จะเป็นวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ก็ที่นี่ดูแล้วก็เป็นชุมชนจีนน่ะเนาะ เมืองอุทัย เพราะฉะนั้นก็จะเห็นวิหารมีอะไรก็จะมีจีนเยอะแยะนะคะ มีพระสังกัจจายมี เจ้าแม่กวนอิมนะคะ สำหรับท่านที่ เคารพนับถือนะคะศรัทธาในเจ้าแม่กวนอิมก็จะมีให้สักการะด้วย ค่ะ โอเค ทีนี้ไปด้านหลังที่ไปลานจอดรถเราแล้ว เดี๋ยวจะแวะช้อปปิ้ง เดี๋ยวจะแวะช้อปปิ้งค่ะทุกคน
ดาวอินคา
ไหนดูซิเราจะชิมกระชาย
ได้จ้า
ดองน้ำผึ้งมันเป็นยังไง
อย่างนี้จ้า เป็นสมุนไพรนะคะ
เป็นคนชอบทานกระชายผัดชาอะไรอย่างนี้ ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเป็นดองน้ำผึ้งแล้วจะเป็นยังไงทำไมมันเยอะจังอะเอาอย่าเอาเยอะ
น้อยๆมันก็ไม่ไม่ถึงใจที่พี่ ใช้น้ำผึ้งป่านะคะ เนี่ยค่ะน้ำผึ้งแท้พี่เปิดเนี่ยมันจะหอม
อืม
พี่ทิ้งเลยนะคะไม้
ค่ะ
กล่องละห้าสิบบาทค่ะ
ขายยังไง โอเคเดี๋ยวรับหนึ่งกล่องพ่อจ่ายตังค์ หนึ่งกล่อง
มันจะพี่ถ้าเกิดว่าเราเป็นภูมิแพ้อะไรตัว
พุทรากวนโบราณ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท
ถ้าเป็นภูมิแพ้อะไรพวกตัวนี้จะดีมากเลยพี่ หนูลองชิมไหมล่ะลูก จ้ะ
ซื้อพุทรากวนโบราณนะคะโบราณ ลูกสมอสักถุงหนึ่ง
ได้ค่ะ สมอเอาแบบเล็กหรือใหญ่คะ ลองไหมคะสมอ
เอาแบบที่ไม่ค่อยหวานอะ
นี่
<laughs>
พี่ยก นี่ เดี๋ยวนะพี่นะ
อันนี้สมอชะเอมเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่สมอชะเอม กินตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นพอมาเจอของที่เคยกินตอนเด็กๆก็จะ
จะจะเป็น ไม่ใช่ฮะ ถ้าตอนเด็กไม่ใช่อย่างนี้
มันจะเป็นเชื่อมเป็นลูก
ถ้าตอนเด็กเป็นแบบนี้ค่ะ
ดำๆใช่ไหม
ใช่ อันนี้จะหมักไม้ชะเอมตัวนี้ค่ะ หมักด้วยไม้ตัวนี้นะคะ
อืม
ค่ะ มันจะเป็นยาพี่ลองชิมไหม
เอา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 ที่หมักน้ำชะเอมนี่แหละ
เอาเอาสี่สิบหรืออันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ อันนี้คัดทุกลูกนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ คัดทุกลูก ถ้าอย่างนี้ก็จะสี่สิบบาท
สี่สิบน้ำหนักกี่กรัม
อันนี้จะมากกว่า
อืมเอาหนึ่งร้อยก็ได้
ค่ะค่ะ
กินหลายคน กินไม่เป็นละสิแหมแบงค์ร้อยไม่พอหรอกค่ะคุณพี่ ห้าสิบหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบ ที่กระชายนี่ไม่เสียนะคะ ไว้นานยิ่งดียิ่งอร่อยค่ะ
อืม
เพราะว่าใช้น้ำผึ้งเราแต่เราใช้น้ำผึ้งอันนั้นนะพี่
ค่ะ
ผึ้งป่าค่ะ
ค่ะ กระชายดำใช้เป็นเป็นกระชายขาวใช่ไหมที่ดอง
ค่ะกระชายขาวค่ะกระชายขาวเมื่อกี้พี่ทอนตังค์
อ๋อ หนึ่งร้อย
ที่นั่งหั่นอยู่ไงคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เห็นละเห็นละ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค ไป แล้วเราก็ได้ชิมช็อปใช้อีกแล้วเราชิมกระชายดองน้ำผึ้งแล้วเราก็ช็อปเขาทันทีเพื่อจะเอาไปใช้กินที่บ้านนะคะเสร็จภารกิจแล้วนะคะทุกคน ร้อนมากตอนนี้บ่ายโมงเราอยู่ที่นี่ทั้งหมด สองชั่วโมงค่ะทุกคน อ่าขับรถกลับบ้าน ขึ้นเมืองเหนือต่อไป